สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad Engaging Students Learn Mathematics Using Cooperative Learning and the Geometer Sketchpad เป็นคณิตศาสตร์ร่วมกับเทคโนโลยีนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนคงมองเห็นภาพที่อยู่ตรงฐานเบื้องต้นนะคะ จะประกอบด้วยรูปเริ่มจากรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกสองรูป ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Pythagoras นะคะ ทฤษฎี Pythagoras เรานำเรื่องของ Pythagoras แล้วใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad มาประยุกต์ ให้นักเรียนมองเห็นแล้วก็สามารถเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ แล้วก็จะใช้โปรแกรมเพื่อที่จะสร้างแอนิเมชัน นักเรียนจะมองเห็นว่า รูปต้นไม้ขยับ จริงๆแล้วมันเป็นการสร้างโดยใช้ฐานของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูปที่อยู่บนด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อันนี้ก็เป็น Pythagoras Tree นักเรียนลองสร้างเองนะคะ จะได้เห็นว่าคณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะคะ เป็นกิจกรรมสามารถครีเอทีฟให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ